แต่ละเรื่องของรัฐบาลถัดจากนี้ไปเนี่ย เต็มไปด้วยปัญหา
ค่ะ
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ประตูเนี่ยนะครับแม้ว่ายังไม่ปิดสนิท แต่เรื่องประชามติทำให้เห็นว่า มันก็เกือบสนิทเหมือนกัน
อืม
ว่ามันจะมีความยาก ขึ้นตามลำดับ กับสถานการณ์ที่รัฐบาลอาจจะ หลงโพ
อา
คือต้องเข้าใจว่าคนที่โพลำดับหนึ่งเมื่อหน้านี้เขาไปอยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้
อยู่แถวแถว ฮาร์วาร์ดไหมคะ <chuckles>
เห็นไหม ก็คุณพิธา พรรคก้าวไกล ได้ที่หนึ่งมาตลอด ตอนนี้คุณพิธาเขาอยู่ที่ไหน <laughs> เห็นไหม วิ่งระหว่างฮาร์วาร์ดกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นั่นคือรางวัลของคนได้ที่หนึ่งนะ ส่วนคนที่คะแนนเนี่ยนะครับต่ำๆแล้วพรวดขึ้นมาได้ที่หนึ่ง ควรฉุกคิดได้ว่า มันได้เวลาของคนที่ได้ที่หนึ่งแล้ว คือถ้ามองแบบสบายใจก็บอกว่าโอ้คะแนนความนิยมพรวดพราด
อืม
ถามว่าความนิยมเกิดจากอะไร
อา อยากฟังค่ะ
นะครับเกิดจากการแจกเงินสด
อืม
แต่ก็มีน้ำหน้ามาพูดเรื่องเป็นเงินดิจิตอลกันอยู่ แล้วบรรดานายแบกนางแบกทั้งหลายก็มาโม้ใส่ ว่าเห็นไหมนี่ดิจิตอลไล่สิริกัญญาไปบวชชีบ้าง <laughs> นะครับบางที่ก็เอาคลิปเสียงเก่าผมไป นะครับไปเปิดย้อนหลังบ้างก็นี่เงินสดไง
อ๋อ
ก็เราก็พูดเงินสดมาตั้งแต่ต้นเป็นดิจิตอลตรงไหน
อือฮึ
ก็ตามรอยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหยงๆมีอะไรต่างจากประยุทธ์บ้างเห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ไหนดิจิตอล
เขาบอกว่าเดี๋ยวรอเฟส2ค่ะ
พอเฟสสองนะครับเฟสสองจะเป็นเงินสดเป็นคือดิจิตอลเนี่ยอย่างไรต้องการตีไพ่เรื่องการขายที่ดิน99ปีพร้อมคอนโด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เขาก็ต้องมีการแต่งตัวแต่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าวันนี้อย่าพูดคำว่าดิจิตอล เพราะมันคืออนาล็อก
อืม
มันไม่ใช่ดิจิตอลเลย แล้วก็พริบตาเดียว เพราะเงินหมื่นภายใต้สถานการณ์คนที่
เปราะบาง
เปราะบางและก็จนกันถึงที่สุด เต็มไปด้วยหนี้สินเต็มไปด้วยความยากลำบาก เขาจะตื่นตาตื่นใจ Amazing สักกี่วันเชียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไร และไม่เป็นตามสมราคาคุยพายุหมุนสี่ลูก นะครับเพราะว่าตอนหาเสียงบอก54ล้านคนแจกพร้อมกัน16ปีขึ้นไปรัศมี4กิโลเมตร เพื่อให้เกิดเนี่ยนะครับ แรงกระตุ้นทางเศรษฐกิจ และปัจจุบันมีอะไรยังมีน้ำหน้ามาโมอีก ก็คือหมายความไม่เหลือวี่แวว นะครับไม่เหลือข้าวเลย เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็พูดชัดว่าถ้าอยากจะแจกก็ต้องแจกเป็นเงินสด
อืม
ชาวบ้านจะใช้อะไรก็ช่างหัวชาวบ้านก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เรื่องราวต่างๆมันก็อยู่กันอย่างนั้น ก่อนหน้านี้เนี่ยครับคุณทักษิณเองก็ไปพูดว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วยการแจกเงินเป็นวิธีการปัญญาอ่อน นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคนปกติเขาไม่ทำกัน ในอดีตบอกว่าอย่าไปแจกปลาต้องแจกเบ็ด นะครับเพราะว่ามันจะยั่งยืนสถาพรมากกว่า แต่วันนี้มันก็เหมือนนะครับมันก็เหมือนนักการเมืองตามปกติไม่ได้มีอะไร แล้วก็อยู่ในสภาพอย่างนี้เนี่ยนะครับชุดที่สองก็ยังไม่รู้อนาคต นะครับว่าปีหน้าวันไหนอย่างไรกับสถานการณ์ที่ มันเริ่มงวดเข้ามาตามลำดับ เริ่มทวีความรุนแรงตามลำดับคนอื่นอาจจะมองไม่เห็นแต่คนการเมืองเขาแลเห็นกันชัดเจนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่ามาโม้เพราะมันไม่ใช่ ไอ้นี่คือการแจกเงินธรรมดา นะครับข้าวสารระบบบัญชีที่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาทำเอาไว้ ไม่ได้เกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนอะไรใหม่ นะครับหรือว่าจะ แอปใหม่อะไรไม่ใหม่มันก็แอปเดิม นะครับแอปแบลเนี่ย เพราะว่าท้ายที่สุดนั้น เราเองก็เห็นว่า สัญชาตญาณ นะครับของนักการเมืองประเภทพันอย่างนี้ ก็คิดเรื่องคะแนนเสียง แต่ไม่คิดถึงความเสียหายนะครับของประเทศและความยั่งยืนของประชาชน
ค่ะ
เพราะนี่นะครับคิดถึงความยั่งยืนนี่เป็นความยั่งยืนไม่ได้แต่ยอมรับว่าคนเดือดร้อนจริงและความเดือดร้อนของประชาชนนั้น มันควรได้รับการแก้ไขนะครับไม่ใช่แก้ไขเพียง ระยะสั้นๆขนาดนี้
อืม
นะครับและไม่มีแผนการอะไรต่อ นะครับมันก็จะจบลงแบบซอฟต์พาวเวอร์ 5,000 ล้าน
ค่ะ
นี่นะที่ไอหมูเด้ง มาขอบกู้หน้านะครับซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับ 5,000 ล้าน นั่นแหละคือซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ต้องไปบอกว่าไอ้ลูกฮิปโปชื่อหมูเด้งเลยมันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่ไปอยู่มาแม้ความรู้สึกมันก็เกิดขึ้น
อืมแพร่หลายไปทั่วโลก
นะครับ ไปทั้งโลกนะครับทำรายการโทรทัศน์ของสหรัฐอเมริกาไปทำโพลทำกับแฮร์ริสไอ้หมูเด้งยังชนะ แฮร์ริสได้ 4% ทำได้ 3ไอ้นี่ได้ 93 เลยหมูเด้งนะครับ ดีไม่เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐไป แต่เพื่อจะบอกว่าการแก้ไขปัญหาของประเทศแบบสุกเอาเผากิน นะครับจริงอยู่ความเดือดร้อน นะครับซึ่งมันมีอยู่จริง แต่ความเป็นรัฐนะครับระยะสั้นเนี่ยเห็นแล้วว่าวูบวาบ
อืม
ระยะยาว ยังไม่เห็น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเดินไปถึงระยะยาวหรือไม่นั้น นะครับก็เป็นสถานการณ์ที่เรา ยังจะต้องติดตามในท่ามกลางความเปราะบางทั้งหลาย กับสถานการณ์ทางการเมือง
อืม
เพราะถัดจากนี้จะมีเรื่องของคุณอุ๊งอิ๊ง นะครับในเรื่องของกรณีสนามกอล์ฟอันพาย
ล่าสุดวันนี้คุณเรืองไกรก็เพิ่งไปร้อง
ฉบับนี้จะเป็นของจริง
อ๋อ
นะครับเพราะว่ารายละเอียดครบถ้วน
โอ้
ก่อนหน้านี้ก็ชิมลางกันไปชิมลางไป แต่ฉบับวันนี้
ค่ะ อืม
นะครับนี่เป็นของจริงเขาก็จะขยับเรียงไปยังหน่วยงานต่างๆและก็ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับเรื่องนี้อย่างไรก็ปลายทาง คือศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ขยับไม่ออกไม่ว่าจะมุมไหนก็ตาม ถือว่าเป็นการกระทำความผิดที่สำเร็จเบ็ดเสร็จ
อืม
นะครับ ใบเสร็จชัดยิ่งกว่ากรณีเศรษฐาทวีสินกันเสียด้วยซ้ำ
เอ๊ะทำไมกรณีของคุณเสนาะเทียนทองรอดแต่ว่าคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ไม่รอดมันอาจจะมีมุมให้ต่อสู้ได้ไหมคะ
เรื่องจริยธรรมนี่มันไปไม่ได้
อ๋อ
เพราะขนาดนั้นไม่มีเรื่องจริยธรรม ทีนี้พอถึงเรื่องจริยธรรมเนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุดเรื่องนี้คดีอาญาจบแล้ว ที่ต้องกลับคืนเป็นของวัดเป็นธรณีสงฆ์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บังเอิญคุณสนอเขาไม่ยุ่งเกี่ยวทางการเมืองแล้ว
อืม
แต่ว่าความเป็นจริงก็คือเรื่องจริยธรรม มันไปเป็นอื่นไม่ได้
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับทันทีที่ อดีตรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น ต้องคำพิพากษาเนี่ยนะครับถึงที่สุดจำคุก2 ปีเนี่ย สถานะของที่ดิน
อื
นะครับ
ม
ผู้ที่ถือจะต้องคืนให้กับวัด เป็นอื่นไม่ได้ นะครับแต่ว่ายังถือไว้จนกระทั่ง นะครับ ขณะก่อนเข้ามารับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี
ค่ะ
มันจะรอด ก็ที่ของเอ๋เนี่ยพ่อมอบมรดกให้ยังไม่รู้ว่าต้นทางมาอย่างไร
อ๋อ อืม
ที่ของรัฐมนตรีโอเนี่ย นะครับคดีอาญานี่เขารอดนะ
ค่ะ
แต่ว่าจริยธรรมไม่รอด ไอ้นี่คดีอาญาเขาก็ชี้ไปแล้ว
อืม
นะครับและก็รู้ทั้งรู้
อืม
ว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์นู่นเขาไม่รู้ขณะที่มอบว่าเป็นที่ผิดกฎหมาย แต่ที่ธรณีสงฆ์อย่างไรเนี่ยนะครับจะโดยคำวินิจฉัยของกฤษฎีกาคำพิพากษาศาลเทียบเคียงกรณีต่างๆมันไปเป็นอื่นไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม นะครับผมเชื่อว่าใช้ระยะเวลาไม่นาน นะครับไม่ว่าใครคิดจะถ่วงรั้งอย่างไรก็ตามยังมีอีกหลากหลายช่องทาง แต่เรื่องนี้เนี่ย ปิดประตูรอด เพราะเนี่ยนะครับใครไปช่วยเรื่องพันอย่างนี้ นะครับเรื่องที่ธรณีสงฆ์ นะครับอย่างไรก็ไม่มีใครเนี่ยครับกล้าที่จะไปทำ นะครับให้ความเลวร้ายมันเกิดขึ้นมากกว่านี้ ต่อมาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพรรค เพื่อไทย
อ๋อ
นะครับก็คือเรื่องนายกอบจ.ปทุมธานี
อืม
นะครับเรื่องนี้ก็เริ่มที่จะสู่ขบวนการตั้งต้น นะครับที่จะนำไปสู่เรื่องการดำเนินคดีทั้งทางอาญา และการยุบพรรค กับหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรค นะครับเรื่องนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ว่าเมื่อกกต.แจกใบเหลือง มีการดำเนินคดีกับเจ้าภาพที่จัดงานในวันนั้น และเนี่ยนะครับคนที่ไปร่วมงาน ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง เป็นเลขาธิการพรรคการเมือง นะครับรวมกระทั่ง คนที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งคุณทักษิณก็ตาม ดังนั้นนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพรรคให้ดูกรณีนี้
ค่ะ
ส่วนเรื่องชั้น 14เนี่ย การไปให้ถ้อยคำของพลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท นั่นมีน้ำหนักมากที่สุด เพราะเนี่ยนะครับ บุคคลทั่วไปเข้าใจได้ว่าที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าปปช.ส่งเจ้าหน้าที่ระดับ นะครับระดับยังไม่อาวุโส เจ้าหน้าที่เด็กๆมา ความเป็นจริงก็เป็นความแยบคายของทางปปช.เอง เพราะต้องการให้พลเอกเสรีพิสุทธิ์ซึ่งในเรื่องการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเขาเป็นมากกว่าคนเหล่านั้น
ค่ะ
คือถ้าเอาบรรดาอาวุโสมานั่งเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดนะครับจะไม่ได้ตามสิ่งที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จะต้องการ แต่พอเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ เด็กๆเนี่ย นะครับแน่นอนที่สุด ก็เสร็จพลเอกเสรีพิสุทธิ์ซึ่งเขาต้องการสำนวนแบบนี้
อื
นะครับ
ม
เพราะฉะนั้นพยานหลักฐานต่างๆมากกว่าที่เป็นข่าว รวมกระทั่งเนี่ยครับกระแสบอกว่าบัดนี้เคลียร์กันแล้วนู่นนี่นั่นหยุดมันจบไปตั้งแต่การไปให้ถ้อยคำจาก พลเอกเสรีพิสุทธิ์ต่อปปช.ไปแล้ว นี่ไม่รู้ว่าพยานสองปาก นะครับที่ไปกับพลเอกเสรีพิสุทธิ์ทั้งสองครั้งเนี่ยครั้งละหนึ่งคนนั้น ได้ไปให้ปากคำแล้วหรือยัง รวมกระทั่งการสืบสวนสอบสวน นะครับกับ ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจ ทางกรมราชทัณฑ์ ข้อมูลต่างๆไปไกลมาก และผลสอบของทางแพทยสภา แว่วๆนะครับแพทยสภาอาจจะเถียงก็ได้ นะครับแต่ผมได้ยินแว่วๆว่า น่าจะส่งไปยังกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติแล้ว
อ
นะคืรับรวมกระทั่งว่า
ม
ทางกรรมการสิทธิ์ส่งให้ปปช.แล้วหรือยัง นะครับก็แย่กันไปว่า ได้รับกันแล้วหรือยังเพราะถ้าเราเทียบเคียงกับกรณีวันที่คุณเสรีพิสุทธิ์ ได้เดินทางไปให้ถ้อยคำกับปปช.วันนั้นก็เงียบกริบนะ
ค่ะ
มารู้เอาภายหลัง ขณะนี้ก็เช่นเดียวกัน ทุกอย่างเป็นไปตามปฏิทินเดิม ว่าเรื่องของคุณทักษิณ อย่างไรก็ต้องจบเดือนพฤศจิกายน
อืม
นะครับวันนี้ก็เงียบกริบนะครับไม่รู้ว่าคิดจะทำอะไร แต่ว่า นะครับทุกๆอย่างนั้นมันจะไม่ง่ายอีกต่อไป และถ้าเหตุการณ์มันมาเร็ว ทั้งเรื่องชั้น 14 นะครับทั้งเรื่องกรณีของสนามกอล์ฟอันพาย และกรณีของการยุบพรรค สถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นบริบทแบบนี้ มันจะเปลี่ยนไปอีกบริบทหนึ่ง นะครับใครที่มองว่าเรื่องต่างๆเนี่ยบัดนี้เบ็ดเสร็จถ้าเบ็ดเสร็จนะครับคุณทักษิณจะไม่เงียบแบบนี้
อื ม
นะครับไม่ใช่ว่าเขาลึกเขาเซียน เพราะปกติเขาไม่ใช่เป็นคนที่เงียบอะไร แต่ว่าสถานการณ์ นะครับที่ ใครเนี่ยนะครับก็ไม่มั่นใจ ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น และเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการขยับเนี่ยครับตั้งแต่ คำร้องต่างๆ10 กว่าคำร้องให้เวียนหัวเล่น
อืม
แต่ของจริงเอาถึงตายเนี่ยนะครับอยู่3เรื่องเนี่ย
อืม
นะครับอย่างไรก็เรื่องที่เรื่องก็ที่เหลือก็ไม่ใช่หมายความว่าไม่มีมูลอะไร แต่ว่าไอ้ที่ตายสนิทและตายเร็วเนี่ยนะครับที่เหลือก็เป็นองค์ประกอบเท่านั้นเอง
ค่ะ
อะไรก็ยังเนี่ยครับยังเดินเข้าไปในทิศทางอย่างเหมือนเดิม ซึ่งผมเชื่อว่ากรณีคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะเร็วกว่าที่คิด แต่ของคุณทักษิณเนี่ยนะครับอย่างไรก็เดือนพฤศจิกายนนะครับบวกลบก็
อืม อืม
ไม่มาก นะครับแต่ว่าถ้าทุกอย่างมันเดินเร็ว คุณสนธิก็ยังไม่ทันได้ไล่หรอก นะครับกับสถานการณ์
อืม
เพื่อจะบอกว่า เหตุการณ์บ้านเมืองนั้น มันไม่มีอะไรเบ็ดเสร็จ เช่นเดียวกับโพนิด้ามันลอยๆมาเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็ต้องสนใจเหมือนกันว่า อะไรกำลังจะสร้างความเชื่อกันแบบนั้น
อืม
เหมือนคนป่วยระยะสุดท้าย ร่างกายมักจะเบ่งบานเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ คือการเมืองของประเทศไทยเป็นเรื่องวันต่อวัน
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่เบ็ดเสร็จตลอด ในกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งคุณทักษิณ พรรคเพื่อไทยเองก็ตาม คือถ้าทุกอย่างมันเบ็ดเสร็จสวในเรื่องประชามติเขาจะลงมติแบบนั้น
อืม
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มาตรฐานทางจริยธรรม ทำไมเป็นไอเสือถอยกันหมด
อืม
เห็นไหม ทุกอย่างมันไม่ง่าย นะครับแล้วก็แต่ละคนเองนั่น ต่างก็ฝากผีฝากค่ายไว้กับพรรคเพื่อไทยไม่ได้ รวมกันเฉพาะกิจ เพราะทุกคนเองก็ไม่มั่นใจสถานการณ์ข้างหน้า
อืม ค่ะ
และแต่ละคนเนี่ยต่างก็เห็นวันที่คุณทักษิณก็ใหญ่ นะครับเทียบเคียงกับวันนี้ แม้ว่าจะทำท่าจะใหญ่เหมือนเดิมแต่เต็มไปด้วยปัญหา
อือฮึ
นะครับการแต่งตั้งผบ.ตร.นะครับถ้าไม่เป็นไปตามกฎหมายก็มีปัญหาใหม่ขึ้นมาอีก
ค่ะ
คือหลากหลายเรื่องราวเนี่ย มันรอแทบทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับในแต่ละเรื่องแต่ละราวมันก็จะผุดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม
และเราจะเห็นว่าของจริงเนี่ย นะครับหลังจากซัดหลอกซ้ายหลอกขวาในเวียนหัวอย่างที่บอก นะครับสำนวนเรืองไกรยื่นวันนี้ไอ้นี่ของจริง
อืม
นะครับและแต่ละเรื่องจะเห็นถัดจากนี้จะมีของจริงตามลำดับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็ยังเห็นว่า หาทางรอดไม่เจอ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ดูแล้วเนี่ย ก็มีปัญหานะคะ
ครับ
แล้วเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมที่หลายคนก็กำลังรอดูกันอยู่เนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องฝันเหมือนกันไหมคะมันจะเดินตามรอยรูปของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยไหมคะ
เรื่องการนิรโทษกรรมเนี่ย เราเองก็เห็นปัญหานะครับว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุด เพราะคนที่จะทำเรื่องนิรโทษกรรม นอกจากมีจิตใจที่ใหญ่แล้ว ยังจะต้องเต็มไปด้วยศาสตร์และศิลป์ ในการที่จะต้องการความสำเร็จ การจัดตั้งรัฐบาล ในลักษณะแบบนี้เนี่ย พรรคการเมืองนะครับซึ่งเขาก็ประกาศตัวตนเป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ย เขาไม่มีวันจะยินยอมเรื่อง112พรรคเพื่อไทยที่ไหว้ครูกันมานานเนี่ยต่อก่อนคุณทักษิณจะโดนเรื่อง112เนี่ย เขาก็ยืนกระต่ายขาเดียว วันนี้เนี่ยนะครับ ดูเสมือนหนึ่งว่าเสียงก็เริ่มไม่ดังเหมือนเดิม นะครับเสียงที่ดังก็ยังเป็นส่วนของพรรคประชาชน ซึ่งยังจะต้องเผชิญเรื่อง44สส เรื่องจริยธรรม ซึ่งก็ใกล้เข้ามาเต็มทีเหมือนกัน อาจจะจบภายในปีนี้
อืม
นะครับช้าที่สุดก็ต้นปีหน้า พอทันทีที่ศาลประทับรับฟ้อง นะครับก็อยู่ที่ว่าจะสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
อืม
ซึ่งโดยหลักก็สั่งยุติในการปฏิบัติหน้าที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสสที่มีชื่อตัวจี๊ดจ๊าดตั้งแต่หัวหน้าพรรค ก็มีเวลาร่วมประมาณสัก3 เดือนเศษๆเท่านั้นหรืออาจจะไม่ถึงกันเสียด้วยซ้ำ
แบบนี้ในสภาก็คืออยู่ไม่ครบ500ใช่ไหมคะ
มันไม่ครบตั้งแต่ปัจจุบันนี้อยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเมืองเวลามันไม่มาก การคิดรอดมันจะไม่รอด และที่สำคัญเนี่ยนะครับเรื่องกรณีของอดีตสมาชิกก้าวไกลเนี่ย การไปให้ถ้อยคำของเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ทำให้การดิ้นเนี่ยนะครับการสู้เนี่ยยากตามลำดับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ผมมีความเชื่อนะครับแม้ว่าไม่ต้องการให้ใครถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต หลายคนเนี่ยนะครับควรเดินถนนทางการเมือง ซึ่งเป็นถนนที่ผมเคยเดินแล้วก็ไม่อยากคิดกลับไปเดิน นะครับเพียงแต่ว่า อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย นี่ก็คือโชคชะตาที่ รออยู่ข้างหน้าแทบทั้งสิ้น นักการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยนะครับเรื่องกรณีน้ำตื้นกรณีอบจ.ปทุม แม้กระทั่งเรื่องคุณอุ๊งอิ๊งเอง รวมกระทั่งเรื่องคุณทักษิณชั้น14มันงวดก็มาทั้งสิ้น จะจบเนี่ยนะครับอย่างเร็วปีนี้ หรือว่าอย่างที่ผมบอกว่าไม่เกินตรุษจีนที่ผมเผื่อ นะครับความเป็นจริงอาจจะเร็วกว่าที่คิด
อืม
นะครับในแต่ละ บริบทแต่ของคุณทักษิณยังไงก็ไปก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่มีการขยับกันจริงๆนั้นเนี่ย พอเริ่มนับเนี่ยนะครับเวลามันจะไม่นาน มันอยู่ที่จะดีเลยหรือไม่ดีเลย
อืม
เพียงแต่ว่าความเสียหายข้างหน้าเนี่ย เช่นว่านะครับเรื่องที่ดิน เรื่องบอน เรื่องแลนบริดจ์นะครับดิจิตอลวอลเล็ตตอนนี้ก็ยังเรียกดิจิตอลไม่ได้ นะครับปัญหาก็คือว่าถ้าเป็นนักเศรษฐศาสตร์เขาก็เห็นว่าผิดเงื่อนไขการใช้งบประมาณ นะครับแต่อย่างไรก็ตาม ยังมีอีกหลากหลายด่าน รวมกระทั่งเนี่ยนะครับถ้ารีบเจรจาผลประโยชน์ในเขตพื้นที่
ทับซ้อน
ทับซ้อนไทยกัมพูชา และประเทศไทยต้องเสียเปรียบ นะครับซึ่งมันจับกันได้ทั้งนั้น ก็จะนะครับก็จะเกิดสถานการณ์อีกอย่างหนึ่ง
อืม
คือบรรดากองเชียร์เนี่ยนะครับซึ่งวันนี้เขาจัดชุด นะครับแห่เข้าไปจัดชุดนะครับตอบโต้ I.O. ครบถ้วน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรียง เหมือนตั้งระบบ AI กันเลย แล้วบรรดากองเชียร์ทั้งหลายก็เชียร์ไปงั้นวันไหนเขาก็เลี้ยวไปตรงไหนก็ ไอ้พวกนี้ก็หน้าก็ทำหน้าเหลือหลาทีก็แล้วก็กลับมาตอแหลกันต่อ หาสาระไม่ได้ นะครับแต่อย่างไรก็ตามในความเห็นผมเนี่ย นะครับกระดานทางการเมืองของ คุณอุ๊งอิ๊งคุณทักษิณ นะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยใกล้เวลาเต็มที่
ด้วยเหตุที่คุณจตุพรพูดไหมคะก็เลยมีกระแสข่าวเรื่องของพรรคอนุรักษ์นิยมที่จะตั้งขึ้นมาใหม่โดยมีชื่อของบิ๊กแดงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
คือระยะเวลาเนี่ยนะครับเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ ว่าเวลาการเลือกตั้งที่มันยังมีเวลาอีกยาวไกล การเปิดเนี่ยนะครับเรื่องพรรคการเมืองนี้
อืม
โดยที่เจ้าตัวเองที่มีชื่อทั้ง3 ถึง 4 คนเนี่ย
ค่ะ
นะครับ2 ผบ.ตร.
ค่ะ
1 ปลัด 1 ผบ.
อา
ทบ.เนี่ย
ค่ะ
เจ้าตัวก็ไม่มีใครออกมาพูดสักคน
ใช่ค่ะ
มีแต่แหล่งข่าวคุณวาสนานานุ่วมนะครับว่าบุคคลใกล้ชิดออกมาบอกว่าไม่ได้ทำ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เราต้องดูนานๆอย่าดูเพียงแค่ภาพปรากฏการณ์ แต่ว่า อยู่ดีๆทำไมเรื่องการจะตั้งพรรคการเมือง
อืม
ในสถานการณ์บ้านเมืองที่ยังไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยเนี่ย
ค่ะ
กำลัง คิดอ่าน หรือการจัดจังหวะอย่างไรซึ่งเราต้องดูรายละเอียดมากกว่ากับชื่อที่ปรากฏ
อืม
เพราะชื่อที่ปรากฏค่อยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ เพราะต้องยอมรับความเป็นจริงว่า สถานการณ์ในกระดานถัดจากนี้ไปเนี่ย นะครับว่าการเลือกตั้ง มันจะเดินได้ต่อไหม
อืม
หลังจากคุณวิ่งไปเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น นะครับใครจะคิดจะอยู่4 ปีก็ว่าตามสบายนะ แต่ผมเชื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับไม่นานถัดจากนี้ นะครับแล้วก็น้อยกว่าคุณเศรษฐาพอสมควรในระยะเวลาที่อยู่ คนที่มาใหม่ นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นคนเก่า และเนี่ยนะครับ อารมณ์ความรู้สึกของประชาชนอย่างไร แต่ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับทุกเรื่อง นะครับ การเมืองเป็นเรื่องของความ นะครับเขาเรียกว่าลับลวงพราง ศิลปะ นะครับสับขาซ้ายหลอกขาขวา อยู่ในบริบทอย่างนี้กันมาโดยตลอด
ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องสนใจต่อไปก็คือว่า ปัญหาของชาติ มันอยู่แบบนี้ไม่ได้ เราจะยินยอมให้บ่อนมันเกิดไม่ได้ นะครับภายใต้ผลประโยชน์ชาติเท่านี้ นะครับซึ่งทำท่องเที่ยวอย่างดีเนี่ย จีนนะครับจีนแผ่นดินใหญ่สร้าง entertainment complex ใหญ่โต เขาไม่มีบ่อนอยู่ข้างใน นะครับเขาก็ทำรายได้การท่องเที่ยวเรามีรายได้ทำดีๆเกิน3ล้านล้านอยู่แล้ว30 ปี90 กว่าล้านล้านอาจจะทะลุ100 ล้านก็ได้100 ล้านล้านก็ได้แต่เรามาจมปลักกับบ่อน 280,000 ล้านในเวลา30 ปี กับความหายนะไม่รู้สักเท่าไหร่และผลประโยชน์ชาติได้น้อยนะครับคนบางคนในชาติได้มาก
อืม
มันเรื่องอะไร นะครับเรื่องแผ่นดินเหมือนกัน นะครับเราสู้เรื่องตารางนิ้วเดียวนะ ว่าเราไม่เสียให้ใครไอ้นี่เราจะเสียไปอีกเท่าไหร่ แลนด์บริดจ์ภาคใต้ 300,000 ไร่คนใต้รับไหว นะครับเรื่องคอนโดแม้กระทั่งที่ลักษณะอย่างอื่น99 ปี นะครับผมเชื่อว่าคนมันรับกันไม่ไหว นะครับหรือแม้กระทั่งเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล นะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ถ้าประเทศไทยซึ่งมันเสียเปรียบตั้งแต่ต้น ก็มีคนไปยกให้ต่างชาติเสียก่อนแล้ว เรานี่เป็นประเทศอเนจอนาถอะไรที่เป็นรายได้ยกให้ต่างชาติหมด อะไรจะเจ๊งเราก็จะทำไว้ รัฐวิสาหกิจอย่างองค์กรไพ่เนี่ย ผลิตไพ่เล่นเนี่ย นะครับเราไม่ยกให้ใคร แต่ว่าสัมปทาน
อืม
พลังงานทองคำ โปรแตส เรายกให้ต่างชาติหมด นะครับเราเอาเฉพาะไพ่ <laughs> กับวงการฟอกหนังทุเรศ นะครับนี่คือสภาพประเทศไทย ว่าแล้วเราจะเหลืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมมองเห็นว่าผลประโยชน์ชาติ วันนี้เนี่ยนะครับคนคิดถึงน้อยที่สุดแต่ว่าเราในฐานะประชาชน เรามีหน้าที่ที่จะปกป้องผลประโยชน์ชาติและผมดูอารมณ์พี่น้องประชาชน เมื่อวันเสาร์ที่วันที่29ที่ผ่านมา วันอาทิตย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมก็มีโอกาสไปพูดกับบรรดาหมู่มิตรที่จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่น
นะครับคนที่มาฟังก็ บรรดา นะครับ ทั้งสื่อสารมวลชน นะครับ นักเคลื่อนไหว
อืม
นักธุรกิจนะครับหอการค้าสภาอุตสาหกรรมอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายตำรวจปัจจุบันเยอะแยะมากมาย นะครับ เราก็เห็นอารมณ์ของประชาชน วงเล็กๆแบบเนี้ยนะครับที่ จะได้มีโอกาส นะครับไปแลกเปลี่ยนตามลำดับ นะครับต้องยังขอบคุณคุณเจริญลักษณ์ที่เป็นเจ้าภาพ แต่ผมก็เชื่อว่าจะเป็นแบบอย่างให้จังหวัดอื่นๆได้ไปทำ เพราะผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตาม การเมืองเนี่ยนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับอีกไม่นานเนี่ย
อืม
นะครับผมไม่แน่ใจอย่างที่บอกว่าคุณสนธิจะได้ทันได้นำทัพหรือเปล่าแต่ว่าถ้าอยู่ถึงวันนั้นกัน นะครับก็อย่าประมาท เพราะว่าอย่างไรก็ตามนั้น คือคนที่อยู่ในบริบทรัฐบาล นะครับและคนที่ออกมาดูถูกถากถาง คนที่ไม่เคยอยู่ในสงครามทั้งนั้น
อืม
ไอ้พวกที่ไม่เคยอยู่สงครามก็จะเก่ง แต่ว่าคนที่เขาอยู่กันในสถานการณ์การต่อสู้นั้น
ค่ะ
ทุกคนก็รู้ว่ามันคือความยากลำบากทั้งสิ้น
อืม